สวัสดีครับ มาพบกับรายการ The Kop Inside กันอีกแล้วนะครับ รายการที่จะรายงานข่าวข่าวฟุตบอลในโลกของลิเวอร์พูลเหมือนใกล้ชิดติดขอบสนามแอนฟิลด์กันเลยทีเดียวนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ The Kop ทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดในเรื่องราวของการคาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงของลิเวอร์พูลก่อนเกมเยือนลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ หลังได้ข่าวดีว่าฟีฟ่านั้นให้ไฟเขียว สาม แข้งบราซิลให้ลงเล่นในเกมที่จะเกิดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์นี้แล้วนะครับเจอร์เกนคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลนะครับยืนยันว่าเฟอร์จิล ฟาน ไดค์นะครับปราการหลังคนเก่งพร้อมที่จะลงสนามไปเยือนลีดส์ยูไนเต็ดและการลงทำศึกในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันที่ สิบสอง กันยายนนี้นะครับตามเวลาประเทศไทยเวลา สี่ทุ่มครึ่งหลังจากมีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าระหว่างการไปรับใช้ชาติเนเธอร์แลนด์นะครับนอกจากนี้คล็อปยังได้ระบุข่าวดีอีกว่าอลีสซง เบ็คเกอร์ ฟาบินโญ่และก็โรแบร์โต้ ฟีร์มีโน่นะครับสามารถลงเล่นในนัดนี้ได้นะครับหลังสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติยืนยันนะครับว่านักเตะปฏิเสธเดินทางไปเล่นให้กับทีมชาติบราซิลในช่วงพักเบรกทีมชาติสามารถลงสนามในเกมสุดสัปดาห์นี้ได้นะครับขณะที่เว็บไซต์ This is Anfield นะครับคาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงลิเวอร์พูลในนัดนี้โดยเชื่อกันว่าคล็อปน่าจะมาในระบบเดิมนะครับก็คือระบบ สี่ สาม สาม เหมือนเดิมโดยมีอลีสซง เบ็คเกอร์เป็นผู้รักษาประตูทีมชาติบราซิลลงเฝ้าเสานะครับหลังฟีฟ่าไฟเขียวเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาส่องดู line up กันอีกทีดีกว่านะครับว่าณตอนนี้จะมี line up ยังไงกันบ้างนะครับเนื่องจากว่าตัวเตะดาวเตะบางคนของพวกเรานั้นอย่างเช่น ฮาวิเอเลียสนะครับแล้วก็ทาคุมิมินามิโนะนะครับเป็นต้นที่ยังได้รับการบาดเจ็บอยู่นะครับณตอนนี้สอง line up ล่าสุดนะครับคาดการณ์ว่าน่าจะมีเสือตัวจริงดังนี้นะครับ หนึ่งก็คืออลิสซง เบ็คเกอร์นะครับแผงหลังก็จะมีโรเบิร์ตสันนะครับเวจิลฟันไดนะครับโจมาติฟนะครับแล้วก็เทนอเล็กซานเดอร์อาโนนะครับซึ่งก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วเช่นเคยนะครับซึ่งแดนกลางนี่ก็มีขยับตำแหน่งกันบ้างเล็กน้อยนะครับซึ่งเทียโก้คันตาร่าก็จะลงมาเป็นตัวจริงนะครับยืนคู่กับ J.Henderson ซึ่งก็มีฟาบินโญ่คอยเป็นตัวที่จะเล่นเกมรับนะครับซึ่งสามประสานในแดนหน้าก็จะเหมือนเดิมนะครับซาดิโอมาเน่เดียโก้โชต้าแล้วก็โมฮาเหม็ดซาลาห์นะครับนี่ก็เป็นรายงานล่าสุดแล้วนะครับซึ่งสำหรับโรเบโต เฟมิโน่นั้นก็สามารถที่จะลงสนามได้เช่นกันนะครับซึ่งตอนนี้ฟีฟ่าก็ ไม่ได้มีการแบนแต่อย่างใดในนัดที่จะเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับยังไงก็ต้องมารอติดตามกันแล้วก็มารอให้กำลังใจทีมของพวกเรานะครับเนื่องจากว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เองนะครับคืนวันเสาร์ก็มีการ เก็บชัยชนะไปในหลายๆทีมนะครับซึ่งทำให้อันดับในตารางคะแนนนี้ก็ขยับเปลี่ยนแปลงไปตามๆกันเลยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็เอาชนะ นิวคาสเซิลไปถึง สี่ ประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็อาร์เซนอลก็ได้เก็บ สาม แต้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วน แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับซึ่งณตอนนี้อันดับคะแนนก็ค่อนข้างที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่มากพอสมควรเลยนะครับลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับต้องทำเกมชนะเท่านั้นนะครับซึ่งณตอนนี้ทุกคนก็ต้องให้กำลังใจช่วยกันไปนะครับเพราะว่าหลายๆทีมนั้นก็ออกสตาร์ทกันเป็นอย่างดีเลยนะครับโดยเฉพาะทีมใหญ่นะครับซึ่งณตอนนี้ก็สถานการณ์ของพวกเรานั้นก็พุ่งเป้าที่ชัยชนะเป็นส่วนใหญ่นะครับขอให้ทุกอย่างออกมาโดยสมบูรณ์แบบนะครับสำหรับแฟนเดอะค็อปพวกเราก็รอเชียร์และก็รอที่จะแสดงความยินดีกับทีมของพวกเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของลิเวอร์พูลนะครับและเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วถ้ามีอะไรเพิ่มเติมจะรีบนำมาเสนอให้เพื่อนๆนั้นได้ติดตามรับชมกันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ